สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาซื้อออฟล็อกเมืองคูณแล้วก็สุ่มค่าผ่านทางคูณสองคูณสี่คูณแปดอ่าในร้านค้านะครับผมคือผมเล่นเกรต้าเซตเนี้ยผมมีปัญหาเมืองไม่ค่อยแพงนะครับบางครั้งอ่ะผมก็ต้องเล่นอ่าสายหลุมดำบัตรเชิญนะครับถ้าเรามีหลุมดำเราก็ใช้ออฟอ่าสร้างหลุมดำเมืองคูณมันก็ช่วยให้เมืองแพงขึ้นแต่บางทีผมไม่ได้อยากเล่นเซตอ่าสายหลุมดำไงผมอยากเล่นอ่าสายกับดงกับดักบ้างมันก็เลยมีปัญหาเมืองไม่แพงผมก็เลยจะมาแก้ปัญหาด้วยการซื้อออฟนะครับตรงแพ็กเกจนะปั๊บแล้วก็มาตรงเทศกาลเออแล้วก็จะมีแสงให้เราเลือกนะครับ นี่นะแสงที่น่าสนใจในอีเวนต์นี้ก็มีนะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณแล้วก็ ตัดการ์ดนางฟ้านะครับสามออฟนี่นะมั้งที่น่าสนใจนะ ผมซื้อเลยนะนี่ล็อกเมืองคูณนะครับ ฟับ ไว้ที่หลังฟับอืม อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อได้ครั้งเดียวนะอ่า แล้วก็ไปรับนะครับเอ๊ะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงอีเวนต์นะครับฟับอืม มาแล้วจี้ที่ผมจะรีใส่ก็คือ รองเท้า drop super dimension นะ อ่า ควรจะรีใส่นะครับควรจะรีใส่ อ่า จี้ที่มันเป็นสายล้มอ่ะ จี้ที่มันเป็นสายล้มหรือสายไฮบริดก็ได้นะแล้วก็ควรจะเป็นจี้ใหม่ด้วยและก็เป็นอ่าแล้วก็ควรเป็นจี้ที่เล่นบ่อยด้วยนะครับผมเนี่ย <laughs> ได้ใช้จี้นี้บ่อยไง อ่ะ มันมีโอกาสที่จะได้นะครับ อ่าสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบนะ ถ้าได้สี่สิบนี่กรี๊ดเลยนะ น้องโนกรี๊ดเลยเด้ <laughs> อ่ะมารวมแล้วนะ เท่าไหร่เอ่ย โชะเข้าไปโอ้โห ขั้นต่ำนะครับสามสิบเปอร์ นะ จากนั้นก็เอาไปใส่นะครับ ปั๊บอืมเดี๋ยวไป test เลยทุกคน เอาไป test เลย อ่าแชมเปี้ยนลีก ขอสัก win ดิแชมเปี้ยนลีกเนี่ย มา เจอกับคิมุนเลยนะครับ <laughs> แหมตัวเทส อืม ไงเพื่อน อัตโถได้เล่นคนแรกเลยนะ
ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
ได้เล่นคนแรกเลย ไหน ว้าว เอา อ่าหลุมดำบัตรเชิญมาด้วยโหยังเอาเลยวะ <laughs> เออ อืม
สิบสอง
เกรต้าเกรต้าชาร์จโล่ทองยังเคลื่อนย้ายไปในแถว อ่า ฟับอืม เราวางเมืองไว้ก่อนไหม ฟับอืม ไม่อยากสร้างแลนด์มาร์กเลยกลัว อ่ากลัวแลนด์มาร์คเขาติดอ่ะ
ตาฉันแล้ว
ผมไม่สร้างดีกว่านะ อ่ายังไม่ชาร์จโล่นะ ยังไงเนี่ย burn ไว้ก่อน burn ไว้ก่อน เออ เออเออเออ ฟับอืม มีอะไร <laughs> เออชาร์จโล่ทองแล้วเออ ฟับอืม ยังไม่สร้างแลนด์มาร์กนะกลัวโดนก๊อปปี้เขาติดเขาไม่ได้เอาอ่าจี้สร้างแลนด์มาร์กมาด้วย ถ้าเกิดเขาไม่ห่อนะ เขาก็จะสร้างแลนด์มาร์กยากอะห่อไหม อ้าวไม่ห่อทุกคนไม่ห่อ ใช่ไหมพอไม่ห่อปั๊บเขาก็สร้างแลนด์มาร์กยาก ถ้าเกิดผมสร้างแลนด์มาร์กไปปั๊บ อ่า เดี๋ยวนะถ้าเกิดผมสร้างแลนด์มาร์กไปปั๊บโดนก๊อปปี้เขาติดปั๊บเขาก็กลับเมืองโจมตีผมได้ไงอ่า <laughs> เอ้ย ได้เสียได้เสีย โดนก๊อปปี้ผมติดนะ อ่าหลุมดำวางนะหลุมดำวางมาชาร์จโล่ทองนะครับ เมื่อกี้กัน debuff ผมออก ผมก็เลยไม่โดนสาบใช่ไหมเออเนี่ยกัน debuff หรือเอฟเฟกต์ปกป้องอันตรายที่มีขายใน ร้านค้า
การไม่มา
อ่ะกับดักมานะครับทุกคน
โปรดเลือกพื้นที่
เออ เปิดเทศกาลไปทีนึงอืมยังไง เอ้าหมวกหลุดตัดการไปเนี่ย หมวกดาบด้วยมั้งตัดการไปทีนึงนะ
ยอด
อ่าเดี๋ยวทีนี้แหละ <laughs> เออ ทีนี้แหละทีนี้แหละเราจะกลับเมืองลุ้นล็อกเมืองคูณนะ ล็อกเมืองคูณไหม รองเท้าเหาะอยู่นะ เดี๋ยวเอากับดักวาง
โปรดเลือกพื้นที่
อ่า
การ
เปิดเทศกาลมาทีนึง ดูกระปี้ก็ติดเลย เอ้าหมวกหลุดอีกแล้วทุกคน <laughs> ลบลายเอ้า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  ล็อกเมืองคูณเหรอเมื่อกี้เนี่ยดูไม่ทันนะทุกคน มา เจอกับ พริ้วนะครับอ้าว <laughs> เจอกับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
สาย วิก
ยินดีต้อนรับสู่
จี เอ็ม อ้าวด่า
เกมเศรษฐี
จี เอ็ม ซะงั้นโอ้ผมไม่มีการทาสีด้วยอ่ะ จะได้ถอยไหมเนี่ยพิวว่าไง ถอยกลับหลังไปนะ ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งซูมโอ้ซูมสร้างแลนด์มาร์กเลย เบิ้ลสองไปหนึ่งเรียบร้อยแล้วมั้งไม่ได้ถอยแล้วมั้งเนี่ย เอ้ยกลับเมืองไม่กลับนะ อืม
สอง
ไปแล้วนะครับไปแล้วอย่าเพิ่งซุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะเพื่อนเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> เกือบไปแล้ว อืม
สิบสอง
น้องพิว ใจเย็นใจเย็นเคลื่อนย้ายไปแถวเดี๋ยวต้องไปตัดเมืองกันแล้ว อืม ยังไง สร้างแลนด์มาร์กลงไปมันดีพิเศษไหมรองเท้าอ่ะ รองเท้าไปมุมลงไปมันดีพิเศษนะ เปิดเทศกาลครับเปิดเทศกาล อ่าเดี๋ยวนะเขาเอาหมวกอะไรมาหมวกอาร์คิวมาเออ เดี๋ยวเราไปตรงนี้ฟับ คืนย้ายไปแถว ฟับอืมโอ้ เจ็ด เอ็ม เลยแพงไปไหนเนี่ย
ไม่นะ
แพงไปไหนแพงไปไหน ฟับอืมกลับเมืองนะกลับเมือง เออ <coughs> กลับเมืองกลับเมืองก่อนกลับเมืองก่อนฟับคือ
โปรดเลือกพื้นที่
เรา อ่าไม่มีตังค์สร้างไง
การได้มาสำเร็จ
อ่าเปิดเทศกาลนะระเบิดลงไหมเนี่ย ระเบิดลงครับระเบิดลง อืม ผมผมบอกว่าไม่มีตังค์สร้างใช่ไหมคือมีตังค์สร้างแต่ถ้าเกิดเราเบิ้ลครั้งต่อไปเนี่ยเราเราจะไม่มีเงินไงเออ ยังไง
สิบสอง
ถอยลงกับหลักนะฟับเด้งมับ กับดักวาง
โปรดเลือกพื้นที่
อ่า เปิดเทศกาลเข้าไปทีนึงยังไง มาแล้วมาแล้วมับก็ไปโอ้เต๋าแตกนะครับ ค่าบันทางแพงขึ้นล็อกเมืองคุณไหมเนี่ย
ยอด
อัดหนึ่งปีเลยทุกคนโอ้โหเมืองแพงขึ้นอย่างไว
สุดยอดนักลงทุน
ผมจะลองเอามาเล่นกับคิมุนบ้างนะอ่าที่ที่ผมใส่เนี่ยจะเห็นได้ว่าเมือง <laughs> มันจะไม่ค่อยแพงนะครับเราจะมาพึ่งอ่าออฟล็อกเมืองคูณที่ผมซื้อไปเมื่อกี้นะครับไปเลยนะครับไปเลย มา เจอกับคีมุนด้วยกันนะครับผม
กันว่าใครจะได้เล่น
ไอ้ยะ <laughs> เดี๋ยวเล่นคนที่สองนะ
ได้เล่นเป็นคนที่
โอ้โห
ต้อนรับ
ยังโหดเลย
เกมเศรษฐี
เนี่ยเขาใส่แปนยานมานะ เมืองเขาก็จะแพงกว่าผมนะครับ เขาใส่ โดนบริการตุ๊กตาหิมะด้วย รองเท้า drop super dimension ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ยี่สิบห้า เปอร์อ่า เซตของผมเล่นเนี่ย ผมจะไม่มี
ไม่มา
สร้าง landmark ใช่ไหมจะไม่มีสร้าง landmark กับอ่า
สอง
อ่าถูกก็แหละ ไม่มีสร้าง landmark นะ อ่า รอ รออันนี้นะครับ รอโดนก็ปี้ออก แล้วค่อยโจมตีเขา หรือแม่ก็ต้องสร้าง landmark เอง ลุ้นไปห่อเอา
การไม่มาสำเร็จ
ลุ้นห่อเอา ไม่ใช่ลุ้นไปห่อ เอ <laughs> อ อ่า ผมจะทอยผ่านก่อนนะ ฟับ
สิบ
สาบไหมมับ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร เออ
ตาฉันแล้ว
เอา ไม่ทอยกลับหลัง เบิร์นได้ไหมเนี่ย เบิร์นได้อยู่นะ
สอง
อย่างวะ เอ <laughs> อ เออ เคลื่อนย้ายไปในแถว เดี๋ยวจะลุ้นทอยกลับหลังนะ
ตาฉันแล้ว
ถอยกลับหลังนะครับ ถอยกลับหลัง ห้าได้ไหม สาบลูกสาบแล้วเตะ ฟับ อ้าว โดน debuff เราก็ไปแล้วนะครับ เราก็กลับเมือง บังคับจ่ายเงิน ฟับ อืม ล็อกมงคลไหมเนี่ย อ่า ล็อกมงคลแล้วทุกคน ล็อกมงคลแล้ว รองเท้าไปมุมไปมุมพิเศษไหม โอ้โห ถ้ารองเท้าติดนะ ไปมุมหรือไปไปที่พิเศษนะ เรียบร้อยเลยเนี่ย เขากู้ไปแล้วนะ เบิ้ลสิบไปนะครับ อือหือ
โมยสำเร็จ
ยังดีที่โดนสาบอยู่ <coughs> ถอยถอยกลับหลังปะเนี่ย ดูเขาดูเขา ทีนี้อาจจะโดนเขามั่งแล้ว ถอยกลับหลังด้วย ยังไง ปาบเข้าไป เป็นหุ่น snowball เลยนะ โชคดีที่เขาไม่มีตังค์สร้างนะ ยังไงเนี่ย <laughs> โดนแล้วมั้ง โดนแล้วมั้ง เอาถอยห้ากับหลังไปทีนึง เอาเอา อืม เราจะทำยังไงดีนะ เขาไม่ชาร์จโล่นะครับ เขาไม่ชาร์จโล่ ผมยังไม่โดน debuff อุ้งตีนหมีเขานะ อ่ามา เราต้องเบิ้ลนะครับ เบิ้ลเพื่อสลัดหุ่นเลกา ไม่เบิ้ล ไม่เบิ้ลก็จบสิครับ <laughs> กลับเมืองเรานะ ล็อกมงคูณนะครับ ล็อกมงคูณอยู่นะ เอ้ย หายแล้ว อย่าเพิ่งหอบเพื่อน อย่าเพิ่งเบิ้ล โอ้โห เบิ้ลกระจายนะครับ เบิ้ลกระจาย ทำลายเกียรติมาผมด้วยนะ เอาเอาเอา <laughs> จะรอดไหมเนี่ย อื อัดโดนสาบอีกแล้วโอ้โหยอย่างวะ ถ้าทอยเบิ้ลได้นะเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย เสียใจอ่ะ ถอยสิบเอ็ดไปนะ เตะเลย
ตาฉันแล้วใช้การป้องกัน
ร้อยสี่สิบกว่าเอ็ม ได้ถอยไหมเนี่ย
ไม่นะ
เออเดี๋ยวผมจะเบิ้ลก่อนนะทำไงจะเบิ้ลสองได้เนี่ย ต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล เบิ้ลนะลูกเออเบิ้ลสี่ได้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้ย มันต้องเบิ้ลเท่านั้น ไม่ถอยเดินหน้าถอยหลังด้วยนะ ยังไง เตะสับจึ๊ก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 อืม
ตาฉันแล้ว
ถอยกับหลังนะเออ ยังไง ออกสิบเอ็ดเฉย สามลูกเออโอ้โชคดีที่สาบไปโอ้ยอ่า
ชิโย
ถอยผมถอยเก้าไม่ได้ไงมันออกสิบเอ็ดนะถ้าเกิดถอยเก้าได้นะ บอกเลยอ้าวเบิ้ลลงคุกไปแล้วนะทุกคนเรียบร้อยเหาะลุก เจ้าคืนไม่เหาะทุกคนวินนี้ต้อง <laughs> วินนี้ต้องซื้อนะครับวินนี้ต้องซื้อคู่ขี้เออ เออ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 เบิ้ลไหมไม่เบิ้ลนะ ซาไปทีนึงเออ เดี๋ยวกลับแลนด์มาร์ค กลับแลนด์มาร์คเสร็จ บังคับจ่ายเงินถ้ารองเท้าติดนะเรียบร้อย รองเท้าออกอ่ารองเท้าไปมุมลึกพื้นที่พิเศษนะเอาเรียบร้อยดิอย่างเงี้ย ล็อกมังคูนนะล็อกมังคูนทุกคนเนี่ยสุ่มข้ามมาทางด้วยเนี่ย แพงขึ้นใช่ไหม <laughs> เออเซตผมเล่นเนี่ยอย่างที่บอกเลยไม่มีเมืองแพงนะ อ่ะเป็นไงมั่งทุกคน ออฟราคาอ่าเจ็ดสิบเก้าบาท น่าจะทำให้แข็งแกร่งขึ้นนะใครสนใจก็เติมนะครับใครคิดว่าไม่โอเคก็ข้ามไปนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย